เย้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 ว่าไง <laughs> จิทามคอดมังโคจิแอดเวนเจอร์ <anger> ตอนฤดูกาลร, <laughs> ร้าไเซมาเคดี วันนี้คุณพระอาทิตย์ยิ้มให้เราทั้งวันเลยยูหูสวัสดีคุณพระอาทิตย์ตามมาตามมามังคตจีฝนตกแบบนี้เราก็าวิ่งกันในร่มไปก่อนนะบังคตจีถึงจะวิ่งไม่สะใจแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้วิ่งเลยนะมาเคตี หนาวๆแบบนี้ต้องออกกำลังกายให้อบอุ่นหน่อยนะมังคุจีได้เลยได้เลยมาเคจี <c oughs> มังคุจีวิ่งเล่นกับมาเคจีทุกวันเลย <c oughs> <c oughs> วันนี้คุณพระอาทิตย์ยิ้มให้เราทั้งวันอีกแล้ว <c oughs> เอ ทำไมบางทีก็ร้อนบางทีก็มีฝนตกบ่อยบบางทีก็หนาวละมาเคจิเขาเรียกช่วงเวลาที่อากาศร้อนฝนตกและหนาวหนาว,ว่าฤดูการต่างๆยังไงล่ะมังคจิฤดูกาลฤดูกาลฤดูกาลคืออะไรไหไงไหไงห มังโกจิสงสัยว่าอะไรคือฤดูการหรือว่าที่ทามาคอตจะไม่มีฤดูการนะฤดูการก็คือการแบ่งช่วงเวลาตามสภาพอากาศยังไงล่ะมังคกจิยังไงเหรอมาเคจิก็ช่วงไหนที่คุณพระอาทิตย์ออกมายิ้มให้เรานานๆอากาศร้อนๆเราเรียกว่าฤดูร้อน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  ถ้าวิ่งเล่นฤดูร้อนเราควรจะใส่อะไรดีนะฮฮถ้าช่วงไหน <c oughs> จเจอคุณเมฆสีดำๆบ่อยๆและฝนตกบ่อยๆเราเรียกว่าฤดูฝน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  <c oughs> ถ้าวิ่งเล่นฤดูฝนเราควรจะใส่อะไรดีนะ <laughs> ถ้าช่วงไหนอากาศหนาวทำให้เราสันส่นๆเราเรียกว่าฤดูหนาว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 ถ้าวิ่งเล่นฤดูหนาวเราควรจะใส่อะไรดีนะร้อนฝนหนาว ร้อนฝนหนาวฮหรือดูการหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Season S E A S O N season ฤรดูการ season ฤรดูการ season ฤรดูการ S E A S O N season มากเลยมังคจิถ้าฤดูการวนกลับมาที่ฤดูการเดิมก็จะแสดงว่าครบหนึ่งปีแสดงว่ามังคจิกับมาเคจิก็เจอกันมาครบนะหนึ่งปีแล้วนะออ้โหนึ่งปีแล้วล่อแล้วมังคจิโตขึ้นบ้างไหมล่ะมาเคจิก็โตขึ้นนิดหน่อยนะ <laughs> แต่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีมังคจิก็จะวิ่งเล่นกับมาเคจิทุกปีเลย <laughs> ได้เลยได้เลยแต่ว่าเพราะแต่ละฤดูอากาศจะไม่เหมือนกันมังคอกิต้องดูแลสุขภาพทุกฤดูเลยนะจะได้ไม่ป่วยได้เลยได้เลยมังคอจิไม่ชอบป่วยป่วยแล้ววิ่งเล่นไม่ได้ไปไปเราไปวิ่งเล่นกันต่อดีกว่ามาเคจีได้เลยได้เลยรักษาสุขภาพด้วยนะมังคอจิ